Honda CRV Gen ห้า นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็สำหรับ CRV Gen ห้า สองจุดสี่ นะครับ ระบบค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ มีทั้งลิ้นหลี่ มีทั้งอะไรหลายอย่าง แต่ซับซ้อนมากกว่า Gen สี่ เยอะนะฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ จัดให้ได้หมดนะฮะ Gen ห้า จูนยากจริงนะครับ จูนยากจริงแต่จูนจบนะฮะ ลิ้นเปิดยาวนะครับ แล้วก็คันเร่งเบาขึ้นนะครับ ไวขึ้นนะฮะ ไม่กดและหน่วงหายเหมือนของเดิมนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ อ่า รอบก็ไม่ได้รอบตัดเดิมโรงงานนะฮะ แต่ ซี วี ที นะครับ ยืดรอบไม่ได้นะฮะ กล่องมันไม่ยอมนะครับ กล่องเกียร์มันไม่ยอมนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู speed test นะครับ เดิมทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ท่อเดิม ล้อเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ จูนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอพี่กระบะไปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้แล้วช้าด้วย อันนี้ทางสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าที่จอดประจำมีคนมาจอดนะฮะ มาเปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป ไป ดึงแล้วดึงยาวๆแล้ว ไปแล้ว มาโคตรไว มาแล้วฮะ แล้วยิ่งเป็น ซี วี ที ด้วยอ่ะ มันก็ไปเรื่อยเลยอ่ะ อ่า มอเตอร์ไซค์นะฮะ ไป คือเหยียบเป็นมา เหยียบเป็นมา นะฮะ โอเค ก็คันเร่งกดน้อยลงนะครับ มาไวขึ้นนะฮะ ไม่หน่วงไม่อะไรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมแตะคันเร่งยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen ห้า เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็ P-Tuned สำหรับ CRV Gen ห้า สองจุดสี่ แล้วก็ Accord จี แปด วี หก เครื่อง สามจุดห้ นะฮะผมจูนคันละ สี่พันห้าร้อย บาทนะฮะ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับยกเว้นแต่สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับแต่สองรุ่นนี้คงไม่มีใครสลับเกียร์แน่นอน นะฮะแล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ให้บริการจากงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่ลำลูกกาคลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับรวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะฮะแล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางสี่ช่องทางฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับสี่ช่องทางเลย แนบเบอร์ให้ให้ทั้งสี่ช่องทางแล้วสามารถ add ไลน์ได้เลย นะฮะ โอเคก็ส่งงานสำหรับ CRV Gen ห้า สองจุดสี่ นะครับ remap น้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ ปลดลิ้นหลี แก้หน่วงแก้ทุกอย่างให้ครบหมดขับง่ายขับสบายกว่าเดิมไม่ต้องเค้นเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ